ต้นปืนนกไส้ หรือกี่นกไส้
ปืนนกไส้
เรียกอีกอย่างหนึ่งคือหญ้าก้นจ้ำขาว เป็นวัชพืชในวงทานตะวัน ประโยชน์ทางยาและสรรพคุณมีมากมาย ใช้ปืนนกไส้ทั้งต้น ผสมกับรากสาบเสือ ผักปราบมะเหรี่ยมหิน ต้มน้ำดื่มแก้ไอ ผสมกับสมุนไพรอื่นๆ แก้หวัด คัดจมูก หรืออาบแก้ไข้ ใบแก้แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก นำทั้งต้นมาตำประคบบริเวณที่บวมแดง สามารถต้านเชื้อจุลินทรีย์ แก้อักเสบ ขับปัสสาวะ ห้ามเลือด รักษาไข้มาลาเรียได้ด้วยนะคะ ยอดอ่อนสามารถกินสดได้ค่ะ เมนูผัด แกงจืด แกงส้ม ต้มดื่มเป็นน้ำชาได้ด้วยนะคะ สมุนไพรดีๆอย่างนี้นำมาปลูกไว้ที่สวนกันเลยจ้า